รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรานำสาระเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากกับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมืองไทยของเราเที่ยวได้ตลอดทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ โดยเฉพาะเจาะตรงกับที่เส้นทางเมืองรองค่ะ น่าเที่ยวมากๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยพร้อมข่าวสารอื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาททท ครบ หกสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวี และพิธีสักการะพระพุทธชัยวัฒน์ประธานพร และรูปเหมือนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ รวมถึงการทำบุญประจำปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่องค์กร ชวนหน่วยงานพันธมิตรร่วมสร้างบุญผ่านมูลนิธิรามาธิบดี พร้อมเดินหน้าพัฒนาองค์กรอย่างเต็มศักยภาพ ยกระดับองค์กรสู่องค์กรสมรรถนะสูง เพื่อสร้างประสบการณ์อันทรงคุณค่า มุ่งสู่ความยั่งยืนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
ความมุ่งหวังของเรานะคะ เราก็คงต้องเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรที่ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและนักท่องเที่ยวชาวไทยได้มีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ เราให้ความสำคัญกับการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ ปีนี้เราทำให้ดี ปีหน้าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับการท่องเที่ยวอีกปีหนึ่งคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะถือว่าเป็นการประกาศปีท่องเที่ยวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สุขทันทีที่เที่ยวเมืองรอง แคมเปญใหม่จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ ผนึกกำลังพันธมิตรมอบสิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองตลอดทั้งปี นำเสนอ Soft Power of Thailand สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทยที่สะท้อนเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเมืองรองแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศ ชูจุดแข็งจุดขายของพื้นที่ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เมืองรองให้กลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้น หวังสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า สามจุดสองสี่ แสนล้านบาท
สุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองเนี่ยในปีนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่มากๆนะคะ การที่เราจะเชิญชวนคนเที่ยวเมืองรองเนี่ยเราได้มีการตอบสนองในเรื่องของการนำเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีสินค้าต่างๆนะคะ จุดขายให้ขายในประเทศและก็ขายในในสู่ของจังหวัดในเมืองรอง ก็ต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยงานพันธมิตรในการที่จะชูทั้งเมืองหลักและเมืองรอง ให้ประเทศไทยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นหับของประเทศในภาคพื้นเอเชียนะคะ แล้วก็ในในส่วนของโลกด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
บริษัท InnoSpace ประเทศไทยจำกัด แถลงผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนการตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีที่ผ่านมาลงทุนสร้างโอกาสแก่สตาร์ทอัพไทย ได้ไปศึกษาด้านตลาดและทำงานในต่างประเทศ รวมถึงขยายความร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ พร้อมวางเป้าหมายการลงทุนเพิ่มอีก หนึ่ง ร้อยห้า ล้านบาทในปีนี้ ภายในงานจัดเสวนาเรื่องการสนับสนุนงานวิจัยสู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์เพื่อสนับสนุน Deep Tech Startup มีหน่วยงานภาครัฐที่มีกลไกด้านเงินทุนมาพบปะกับสตาร์ทอัพเพื่อหารือเรื่องการให้ทุนต่างๆอีกด้วย
ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือสร้างให้เกิดความสัมพันธ์เครือข่ายกันในระหว่างกลุ่ม Founder ของ Startup แล้วก็พันธมิตรเครือข่ายที่วันนี้มาร่วมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสในการที่จะนำเอางานวิจัยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปต่อยอดเป็นนวัตกรรม แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นบริการในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ
วันนี้เป็นการรวมตัวของทั้งสตาร์ทอัพเอง แล้วก็หน่วยงานที่สนับสนุนนอกจาก InnoSpace เนี่ยก็มีหน่วยงานรัฐที่ให้ทุน เราต้องช่วยกันสนับสนุนเทคโนโลยีของประเทศไทยให้เป็น New S Curve ของประเทศให้ได้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะทำให้สำเร็จ
ดีป้าจัดงานใหญ่ Thailand Digital ไอ พี Forum สองพันยี่สิบสี่ กิจกรรมสัมมนาเผยแพร่ความรู้และสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญาด้านดิจิทัลจากผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการขอรับสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรต่างๆที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการดิจิทัลสตาร์ทอัพนักลงทุนบุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไปนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเกิดการจับคู่ธุรกิจภายในงานอีกด้วย
คนที่เข้ามาร่วมมีมีทั้งภาครัฐนะครับมีทั้งภาคผู้ประกอบการและมีบริษัทที่เป็น legal company ทุกคนถ้ามีความเข้าใจร่วมกันเนี่ยการจดสิทธิบัตรจะมีการทำงานร่วมกันอาดีป้าเองเป็นหน่วยงานจัดทำให้เกิด ecosystem นี้นะครับและทำให้เกิดองค์ประกอบรัฐคนจดแล้วก็บริษัทที่จะช่วยทำงานเหล่านี้กับ New Technology ที่เกิดขึ้นทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เขามีกระบวนการอย่างไรให้ผ่านแล้วสามารถจดได้ใช้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจากคนที่ทำงานจริงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในภาวะปัจจุบันนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการและกองทัพเรือจัดการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองปราการเวลาเดอะเธียเตอร์ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการทางด้านประวัติศาสตร์ร่วมน้อมรำลึกในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานณโรงละครกลางแจ้งป้อมพระจุลจอมเกล้าระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักแสดงชื่อดังร่วมแสดงในงานประชาชนเข้าชมงานเป็นจำนวนมากส่งผลถึงการจับจ่ายใช้สอยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรปราการ
พวกเราทุกคนเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในในประวัติศาสตร์เราได้มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่การที่เราได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่อย่างสุขสบายในทุกๆวันนี้นะคะก็ด้วยด้วยพระบารมีแล้วก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยเรื่องราวตั้งแต่โหนานมากจนเกิดมาเป็นสมุทรปราการที่เราได้ยืนอยู่ณทุกวันนี้ด้วยค่ะ
เลมันฝรั่งทอดกรอบยอดนิยมของเมืองไทยโดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดชวนพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรพรีเซนเตอร์สุดฮอตส่งต่อรอยยิ้มพิมพ์ใจตอกย้ำภาพลักษณ์ Land of Smile กับแคมเปญเล Smile Your Way ชวนทุกคนมาร่วมยิ้มเลใน way คุณไปกับความอร่อยของเลผ่านบรรจุภัณฑ์โฉมใหม่เล Smile รูปหน้ายิ้มครึ่งท่อนหลากสไตล์กว่า สามสิบสอง แบบเตรียมจัดเต็มกับกิจกรรมและโปรโมชั่นมากมายเพิ่มความสุขและรอยยิ้มให้คนไทยทั่วประเทศรับซัมเมอร์อย่างสดใสสามารถร่วมสนุกสร้างรอยยิ้มกับแคมเปญในรูปแบบของตัวเองได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันสร้างรอยยิ้ม แล้วก็มาร่วมกันแชร์ความ joy นะคะ ออกไปเยอะๆกันนะคะ กับแคมเปญ Lay Smile Your Way นะคะ ยิ้มเลใน way คุณ ซึ่งเราออกดีไซน์มาทั้งหมดถึง สามสิบสอง ดีไซน์เลย สร้าง Create เอ ไอ Filter นะคะ ให้ทุกคนสามารถสร้างรอยยิ้มในแบบของตัวเองได้
สแกนเข้าแอปครับผมแล้วก็แบบว่า generate หน้าเราผ่าน เอ ไอ เนี่ยแหละครับผมเป็นการยิ้มแบบในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ character ครับผมอยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันครับ
บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่รับซัมเมอร์ น้ำหวานผสมเนื้อผลไม้แท้สูตรเข้มข้น ส่งต่อความอร่อยที่แตกต่างให้กับคนรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบการดื่มน้ำหวานในระหว่างวัน ดึงบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลนางแทนพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Freshie Syrup มีแฟนคลับร่วมให้กำลังใจเนืองแน่นที่ลานพาร์คพารากอน ซึ่ง Freshie Syrup มาพร้อมแพ็กเกจดีไซน์ทันสมัย โดดเด่นด้วยภาพผลไม้ที่สื่อถึงความ fresh เต็มรส create ได้หลายเมนูตามใจชอบ มีให้เลือกมากถึง เก้า รสชาติ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกคน
ฝากผลิตภัณฑ์เฟรชชี่นะครับให้กับทุกท่านด้วยนะครับ เราก็เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากในเครือมิตรผลนะครับแถมเนี่ยเราผสมเนื้อผลไม้จริงเข้าไปนะครับ packaging เนี่ยเราจะมีความแตกต่างจากในตลาด หลังจากนี้เนี่ยถ้าทุกท่านเห็นแบรนด์เฟรชชี่ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันนะครับ
เฟรชชี่นะครับผม อร่อย มาก อร่อยจริง ๆ แล้วก็หมายถึงว่าอยากให้ทุกคนไปลองนะครับผมส่วนอ่ารสชาติที่เป็นรสผลไม้ก็มีผสมเนื้อผลไม้แท้ด้วยจริงๆ แล้วผมว่า fresh ทุกรสชาติเลยครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
คุณผู้ชมคะหลังจากเทปนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็เตรียมรับกับเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งครอบครัว เดือนแห่งความสุขรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่จะส่งความสุขถึงกัน แล้วก็พักผ่อนกันให้เต็มที่เพื่อจะได้กลับมาดำเนินชีวิตกันต่อไปอย่างมีความสุขด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรายการของเราหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ในรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาประมาณหกนาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้สวัสดีค่ะ